คือเรียกโอ้ยเรา
สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้อันมาพออลิสอลิสกับสบายแล้วอยากมาตกจับอลิสติดโควิดเจ้า <laughs> ยกกำแหลกฝ่าวเจ้า <laughs> นางเบื่อเจ้าป้าก็ต้องใส่แมสนางก็จะหายแล้วเจ้า เริ่มอ่อนแล้วขีด อ่อนแล้วเจ้า แต่ว่ายังมาหายแต่เตอ มาพออลิสเจ้าว่าจะได้ก็เจ้าอลิสสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
พอหน้าอลิสดำๆแดงๆเจ้า โอ้โหจะหลอดก็กระทงปีนี้เปิ่นได้มาเอาลอยตัวกระทงไปเห็นนะ
<coughs> นี่อลิสติดโควิดเจ้าได้ไปแอลไหนสักตีเจ้า
<laughs> อดแลดเจ้า
ป่าแว่นป่าวิ
มันมานปลาแว่นหนึ่งตัวเจ้า เก็บไปก่อนเจ้า ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วจะไม่ค่อยมีป่าเจ้า อลิสก็บ่ค่อยมีแหง แต่ว่าก็อยากมาตกจำเจ้า มันมานเจ้า
ซิว
ปลาซิวข้าวเจ้า อลิสวันนี้จะปอกินวันนี้
พออยู่
<laughs>
ลิสมาออกกำลังกาย โอ้ยนี่มันอลิสนี่ แปลกเหรอ
ปลาแว่นปลาวีเจ้าแล้วก็ปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า
เอาปลาทีไม่ใช่ก่อน
<laughs>
ปลาที่ขันอันนี้ เอาสไตล์อยากได้มากขนาดแบบ ก็ว่าอย่าลองให้มันหาโทรศัพท์ คือว่าเปิดได้โทรหา
ปลาไส้ข้างลายกับปลาแวนปลาหวีเจ้า
คือ อัน ไปอันเนี้ยตัว
โอ้ปลาแวนตกน้ำไปแล้วเจ้า
ไปเอ็กซเรย์ปอด มันเหมือนลงปอดเชื่อนี่นะ แต่ถ้าลงปอดอาจจะได้แอดมิด ปอดยังโอเคเขาข้อปอดข้ออย่างก่อน บัวสั่งคอนึกว่าป่าใหญ่ติดว่ะ โอ้ยพอ
<laughs> ปลาตะเพียนทรายน้อยเจ้าอลิสจะได้กินก็ดีวันนี้นี่ยกจำเข้าแต่ตัวสองตัวนี่
ทำป้อมนั่นอะไรหาน้ำจ้องล่ำ ได้มาหลายวันหกวัน
<laughs> ปีกะเข้าสิงอลิสเจ้ามาสบายก็อยากมาตกจำเจ้า
อยู่บ้านก็มีก็กินนอนกินข้าวกับบัลลัม มีปูมีป่า
ปลาแว่นปลาหวีเจ้า โอเค
แล้วเหรอ มึงหันเลยอะป่านอนขำอยู่ในห้อง
<laughs> ปลาตะเพียนทรายลูกหลานปลาตะเพียนทรายเจ้า
มูจะครบยังไง
ติดตาหนึ่งจุดห้าเซนเจ้า
มูจะครบยังไงเนี่ย
<laughs>
ได้ละป่าอย่างไร
ได้สองตัวเจ้า แต่ไส้ข้างลายกับปลาแวนปลาหวีเจ้า
ปลาแหวนปุ่งเจ้า
ปลาขาวป๊อกหนึ่งตัวเจ้าอลิสจะปอกินก็เจ้า
แดง แม่เปิดแล้วก็มีคนใจแห่
<laughs>
เรากำลังหันมีอันนี้ เดี๋ยวนะ
หันกอกระโดดไปแล้วเจ้าหันกอกระโดดแล้วเจ้า ขำพูดก่อนเอาป่าขำก่อนเจ้า <laughs> อลิสเนี่ยชอบอย่างเงี้ยดิเจ้า เวลาอันป่าขำมันจะเอาแต่เจ้าเอาป่าในจำก่อนเจ้าแล้วตกลงว่าป่าขำตกหน้าไปเหียเจ้า
พอมาถึงให้แล้วก็ป่าตก
<laughs> อลิสจะมาคอยมีแหงเจ้า
<laughs> ดีตาออกเลยอะ
<laughs> ดีดป่าตัวใหญ่ออกเห็นนะเจ้า โดขามปุ้นสองตัวเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้ากับปลาขาวปกเจ้า
คำที่เก้าแล้ว นี่แต่เหมือนแอบก็จำมันเอง
จำก็ว่าแน่งเจ้าผมเข้าเด้อเจ้าคำจำหมดเจ้า อลิศก็มีแหงเอาป่าเจ้ากว่าจะได้ป่าแต่ละตัวคุคะนะโมเจ้า ผมโหจะรอดลอยกระทงนี่ก็เจ้า
มันต้องหัวปุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย มันดูแน่
มันจะ ตัวนั้นหลุดออกมาพอดี
กลัว ไม่เชื่อเลย
<laughs> กลัวตายเจ้า โอ้ปลาแว่นยักษ์เจ้า กับปลาซิวข้าวเจ้า
ซิวพอป้อมกัน
<laughs>
ก็จะสาวมาทำร้อย
อลิศ <laughs> มันมีแหงเจ้าแต่ช่วงนี้ต้องทำใจหน่อยนะเจ้า <laughs> เพราะว่าอลิศอันเป็นผู้ป่วยดีแบบเป็นผู้ป่วยติดเตียงเจ้า
โอ้นี่เดี๋ยวนี้มันปอ รุนแรงเหมือนตอนเป็นตอนที่เตียนปวดตายยังไงเนี่ยโลกเป็นร้อยอย่างเนี่ย
ติดขาผ่อนเจ้าสามตัวเจ้า
อันนั้นแต่มันปะ
ป่า ปลาตะเพียนทรายเจ้า
ใช่ไหม ไม่เห็นมันไปติดกันมันอยู่ตั้งเลิกกันนะตอนน้าป่า
<laughs> มันน่าเลิกล่ำไปไง จำมันมาค่อยแตบโอ้ยตกน้ำ โอ้ยอลิศได้กลิ่นน่ะ คือแบบว่าเหลือกระป่าแว่นเจ้าป่าตะเพียนทรายอลิศดีตกน้ำหมดเลยเจ้าอารมณ์เสียเจ้า <laughs> กินป่าแว่นไปก่อนเนี่ยเจ้า โอ้ย
ออกไปแล้วแต่
ตกน้ำไปเหีย เหลือปลาแว่นตัวเดียวเจ้าลูกหลานปลาแว่นเจ้า
เขาชื่อฝ่ายลุ่มเหรอเออ
โอ้
ไอ้เรามาตัดเอาหยัง
ไหน
ตัดเอาหยัง
รัดเอาอย่างเว้ยจะสูบหลุมนี่นะล่อปลา อาหารปลาดุกมันล่อเส้นไปสามสิบโลอ่ะแกบสองกระสอบ
อันนี้หลุมไผ่
อยู่ไม่ลุงเหรอ
นี่นะ
เอาโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากว่าจะขึ้นอย่างมันดักแซบ ตัวเป็นกิโลขึ้นอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ ปลาแว่นยักษ์เจ้ากับปลาแว่นลูกหลานปลาแว่นเจ้า
เอาเลย อีกแล้ว
ปลาแว่นหกเจ็ดตัวเลยเจ้า วันนี้อลิสได้ทอดปลาแว่นนะเจ้า
สายป่านี่ก็เมนูป่า
กินปลาแว่นไปก่อนนะเจ้า
มันจะที่ตามแล้วป่า
ปลาแว่นยักษ์เจ้า สามตัวเจ้า วันนี้อะไรอลิสกินแต่ปลาแว่นทอดกรอบนะคะ เป็นโรคขาดแคลเซียมค่ะ
มันลงกระดูกพัง
เอ้ากระโดดแล้วเจ้า เอ้า ปลาสร้อยมนเจ้ากับปลาแว่นปลาหวีเจ้า โอเค โอ๊ยอย่างน่ะ
ไม่ใช่ข้าว
ปลาอะไรคะปลาซิว
สอบชอบพาไปซื้อข้าวเด่นมัน
ปลาซิวข้าวเจ้า
ที่แม่แม่ เหมาะเดียว เอาข้าวเน้นเนี่ยมาล้ำโอ้โห
หอมนี่แหละเนาะ
ก้างกล่อมจะขำคอแหน่
เข้าอยู่ปลาแว่นเจ้า <laughs> ปลาแว่นบัดดินเจ้า
มันมีอย่างอี้ไปไกลนะ
เอ้าเอ้า
ไปนะ
ปลาสร้อยเจ้า
ป่านี่อย่าลองเฮียบง
ปลาเหี่ยวบงกะ
ปากกว้างเลยนะ
เออแปบๆปลากว้างๆปลาเหี่ยวบงกับปลาแว่นปลาหวีเจ้า ตัวใหญ่เอามาเขย่าเอาปลาตัวน้อยนะเจ้า
แปลกอ่ะ
<laughs> เก่งขนาดนะเจ้า ต้องอยากรับในความเก่งเจ้า
ยอม
โอ้ย โอ้ย เกือบแล้วเจ้า ว้ายอลิสได้ไปเหี่ยวบงยักษ์เจ้า โลดโลด
เฮ้ยเรามันมากับเป็นมูเลยเห็นนะ
เออ
มันมีสองตัวนะมันจะครบอีกหนึ่งก็
ครบกะหัวปากมันนั่นยังกับจระเข้อะ
กำลังเกยได้ตัวใหญ่มาอีกฮะ
อลิสได้สามตัวเจ้า แล้วก็เทตกน้ำไปให้หมดเต้า
ให้เราสอง มาก็ปลาสร้อย โอ้ยกำลังเกยได้เนี่ยตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ย กระโดดไปจนได้เจ้า โอ้ย โอ้ยปลานิลเจ้าปลานิลก็ปลาสร้อยข้างลาย นั่นปลาคำบ่เอาแต่เจ้าจะไปยิบเอาอันป่าในห้านทำก่อนละเจ้า แล้วก็ปลาขำรุดตกน้ำเจ้า วันนี้อันต้องขอสุมาแต่นะเจ้าเพราะว่าอลิศแบบมีแหงเจ้า แล้วก็สมองก็ไม่ค่อยดีเจ้าสลึมสลือเมายาเจ้า เจ้าป้าอยู่ตอยอลิศนี่มันจะธรรมดานะเจ้าเจ้าป้าก็ต้องป้องกันนะใส่หน้ากากสุดฤทธิ์นะเจ้า ขนาดไม่ได้นั่งใกล้นะเจ้า ปลาแว่นสองตัวเจ้า
เพราะแม่นผมเหมาะขนาดนั้นนะ
โอ้ตัวใหญ่ๆอะน่ากิน
เออน่าสวย มันลำแล้วก่อนนะ
แม่นล้ำ
ลำแล้วผัดสร้อยกันนะ ผัดสร้อยกระโหลกนี่ผมลำเก้าอี้นะ
แม่นมันล้ำสู้ปลาแว่นได้
อืม
ว้าย กระโดดไปแล้วเจ้าเหลือสองตัวเจ้า
เราหุย
เหลือแต่ตัวน้อยเจ้า
นี่มีแหงหุยเจ้า
อลิศบะมีแหงหุยเจ้าคือเจ้าป้าหุยแตน เพราะอลิศกันแทบจะบ่มีชีวิตรอดแล้วเจ้า
เนี่ย
ปลาแว่นเจ้า
ผมเอี้ยเหมาะเหมาะเหมาะเลยนะ
แว่นอยู่บนรุ่นตัวขยาวลงมาอลิศตาก็มันดีเจ้า
<laughs>
พ่อมันจะค่อยหันป่าเจ้าอลิศนะ
ตาป้าตาปาน
กำนี้เป็นกำสุดท้ายเจ้าต้องปิดกันแล้วเจ้าเพราะว่าอันมันมืดละอลิศก็บ่สบายเจ้า อลิศขึ้นมาคนเดียวเจ้า ไปย่ำมาลอดจำก่อนละ
เอออยากขึ้นง่ายยิ่งแฟนหน่อย
มาเป็นขี้เป๊ะเหมือนตะกอนกะ
แน่น
ก่อนขึ้นมานี่แข้งมีแกขี้เป๊ะเป็นพะเลิดพะเถอ โอเคเจ้ามาดูผลสรุปป่าของอลิศเจ้า หันคนเนี่ยเปิดแฟตเหรอ เปิดแฟตเจ้าหันก็ เดี๋ยวก่อน นี่เจ้าได้สักกัน เกินกิโลเกือบกิโลเหมือนกันเจ้าป่ามันเพิ่งมาเข้าเจ้า <laughs> โอเคเจ้าเดี๋ยวกันเดา โอเคเจ้า <laughs> อลิศติดโควิดเจ้าป้าก็ต้องระวังเจ้า <laughs> คืออลิศอยู่ไก่ประมาณหนึ่งเมตร
มาเข้ามาใกล้กูแล่มา
ประมาณสองเมตรเจ้า
มาสิ
ใกล้จะหายแล้วเจ้าอลิสเป็นโควิดได้เป็นอาทิตย์ป่ายแล้วเจ้า นางก็เบื่ออยากมาตกจำ
คิดถึงป๋า
<laughs> โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าติดติดตามมาชมจากจะปากาอลิส
ขอบคุณค่ะ
ขอให้อลิสหายไวๆนะเจ้า
ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีเจ้า
ดีเจ้า